บริษัท ซีพี ออลล์ จำกัด ตราสารทุน เป็นตราสารที่กิจการออกให้แก่ผู้ถือ เพื่อระดมเงินทุนไปใช้ในกิจการ โดยผู้ถือตราสารทุนจะมีฐานะเป็นเจ้าของกิจการ รวมทั้งมีส่วนได้เสียหรือมีสิทธิในทรัพย์สินและรายได้ของกิจการ และมีโอกาสจะได้รับผลตอบแทนเป็นเงินปันผล อย่างไรก็ตาม ไม่ได้มีข้อผูกพันว่ากิจการที่ออกตราสารทุนจะต้องจ่ายเงินปันผลเสมอไป ทั้งนี้การตัดสินใจจ่ายเงินปันผลจะขึ้นอยู่กับผลกำไรและข้อตกลงของธุรกิจนั้นๆ หุ้นบุริมสิทธิ เป็นตราสารประเภทหุ้นทุนที่ผู้ถือมีส่วนร่วมเป็นเจ้าของกิจการเช่นเดียวกับหุ้นสามัญ มีข้อแตกต่างจากหุ้นสามัญ คือ ผู้ถือหุ้นบุริมสิทธิจะได้รับสิทธิในการชำระคืนเงินทุนก่อนผู้ถือหุ้นสามัญในกรณีที่บริษัทเลิกกิจการ หน่วยลงทุน หลักทรัพย์ที่ออกขายโดยบริษัทจัดการลงทุน เพื่อระดมเงินเข้ากองทุนรวมที่จัดตั้งขึ้น แล้วจัดสรรเงินในกองทุนนั้นลงทุนในตลาดการเงิน ตามเกณฑ์ที่กำหนดไว้ในหนังสือชี้ชวน ผู้ถือหน่วยลงทุนมีฐานะร่วมเป็นเจ้าของกองทุนนั้นๆ และมีสิทธิได้รับเงินปันผลตอบแทนจากผลกำไรที่เกิดขึ้น หุ้นสามัญ เป็นตราสารประเภทหุ้นทุน ซึ่งออกโดยบริษัทมหาชนจำกัด ที่ต้องการระดมเงินทุนจากประชาชน โดยผู้ถือหุ้นสามัญจะมีสิทธิร่วมเป็นเจ้าของบริษัท มีสิทธิในการออกเสียงลงมติในที่ประชุมผู้ถือหุ้นตามสัดส่วนของหุ้นที่ถือครองอยู่ นักลงทุนสามารถซื้อขายตราสารทุนได้ในตลาดหลักทรัพย์สองแห่งคือ ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย และตลาดหลักทรัพย์ MAI ทั้งนี้จะขึ้นอยู่กับบริษัทจดทะเบียนว่าจะเลือกเข้ามาระดมทุนและจดทะเบียนซื้อขายในตลาดใด ใบแสดงสิทธิในผลประโยชน์ที่เกิดจากหลักทรัพย์อ้างอิงไทยหรือ NVDR มีสถานะเป็นหลักทรัพย์จดทะเบียนโดยอัตโนมัติ และมีหลักทรัพย์อ้างอิงเป็นหุ้นสามัญ หุ้นบุริมสิทธิ ใบสำคัญแสดงสิทธิหรือใบสำคัญแสดงสิทธิในการซื้อหุ้นเพิ่มทุนที่โอนสิทธิได้ ที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ ใบแสดงสิทธิในผลประโยชน์ที่เกิดจากหลักทรัพย์อ้างอิง เป็นตราสารที่ออกและเสนอขายโดยบริษัทสยามดีอาร์ จำกัด เป็นหลักทรัพย์ที่ให้สิทธิอ้างอิงอาจเป็นได้ทั้งหุ้นสามัญ หุ้นกู้ หุ้นกู้แปลงสภาพ ผู้ลงทุนที่ถือ DR จะได้รับสิทธิประโยชน์ต่างๆ เช่นเดียวกับผู้ถือหุ้นของบริษัทจดทะเบียน ใบสำคัญแสดงสิทธิหรือวอร์แรนต์ เป็นตราสารที่ให้สิทธิแก่ผู้ถือในการซื้อหลักทรัพย์ที่ใบสำคัญแสดงสิทธินั้นอ้างอิงอยู่ ตามราคาใช้สิทธิ์ จำนวนที่ให้ใช้สิทธิ์ และภายในระยะเวลาที่กำหนดไว้ล่วงหน้า ประวัติความเป็นมา บริษัท ซีพี ออลล์ จำกัด มหาชน ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2531 โดยบริษัทในกลุ่มเครือเจริญโภคภัณฑ์ประกอบธุรกิจหลักคือ ธุรกิจค้าปลีกประเภทร้านค้าสะดวกซื้อภายใต้เครื่องหมายการค้า เซเว่น อีเลฟเว่น ในประเทศไทย โดยบริษัทได้รับสิทธิการใช้เครื่องหมายการค้าดังกล่าวจากเซเว่น อีเลฟเว่น สหรัฐอเมริกา และได้เปิดร้านสาขาแรกที่ซอยพัฒน์พงศ์เมื่อปี 2532 นอกจากนี้ยังประกอบธุรกิจต่างๆ ที่เป็นการสนับสนุนธุรกิจหลัก เช่น ธุรกิจให้บริการเป็นตัวแทนรับชำระค่าสินค้าและบริการ บริษัท เคาน์เตอร์เซอร์วิส จำกัด ธุรกิจผลิตและจำหน่ายอาหารสำเร็จรูปและเบเกอรี่ บริษัท ซีพี แรม จำกัด ธุรกิจจำหน่ายและซ่อมแซมอุปกรณ์ค้าปลีก บริษัท ซีพี รีเทลลิ่ง จำกัด ธุรกิจให้บริการด้านระบบสารสนเทศ บริษัท โกลด์ซอฟท์ ประเทศไทย จำกัด ธุรกิจให้บริการด้านการตลาด บริษัท เอ็มเอเอ็ม ฮาร์ท จำกัด ธุรกิจวิทยาลัยอาชีวศึกษาด้านค้าปลีกและสถาบันการศึกษาด้านการจัดการ บริษัท ศึกษาภิวัฒน์ จำกัด และธุรกิจการจัดฝึกอบรมการจัดการสัมมนาทางวิชาการทางธุรกิจ บริษัทจัดการบริษัท ศึกษาภิวัฒน์ จำกัด และธุรกิจการฝึกจัดอบรม การจัดการสัมมนาทางวิชาการทางธุรกิจ คณะกรรมการ นายศุภกิจ เจียรวนนท์ ประธานกรรมการ นายยุทธศักดิ์ ภูมิสุรกุล ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร นายก่อศักดิ์ ชัยรัศมีศักดิ์ รองประธานกรรมการบริษัท นายธานินทร์ บูรณมานิต รองประธานกรรมการบริษัท นายศุภชัย เจียรวนนท์ รองประธานกรรมการบริษัท ผู้ถือหุ้นห้าลำดับแรก บริษัท ซีพี เมอร์แชนไดซิ่ง จำกัด 2,868,942,300 หุ้น 31.94% บริษัท ไทย เอ็นวีดีอาร์ จำกัด 1,069,141,889 หุ้น 11.90% สเตท สตรีท ยุโรป ลิมิเต็ด 263,223,894 หุ้น 2.93% เซาท์อีสต์เอเชีย ยูเค โนมินีส ลิมิเต็ด 253,131,727 หุ้น 2.82% สำนักงานประกันสังคม 219,994,000 หุ้น 2.45% นโยบายการจ่ายปันผล ประมาณร้อยละ 50 ของกำไรสุทธิจากการดำเนินงานจากงบการเงินเฉพาะกิจการหลังหักภาษีเงินได้และสำรองตามกฎหมายในแต่ละปี โดยพิจารณาประกอบกับงบการเงินรวม รายละเอียดเกี่ยวกับทุน ราคาพาร์ 1.00 บาท หุ้นสามัญ ทุนจดทะเบียน 89,862,960,048 บาท ทุนจดทะเบียนชำระแล้ว 89,831,001,348 บาท ซีพี ออลล์ เป็นที่รู้จักของประชาชนในวงกว้างด้วยแบรนด์ ร้านเซเว่น อีเลฟเว่น ผู้ให้บริการความสะดวกกับทุกชุมชน โดยบริษัทยังคงกลยุทธ์การเป็นจุดหมายปลายทางของอาหารและเครื่องดื่ม เพื่อให้ลูกค้าได้มีโอกาสเข้าถึงสินค้ากลุ่มอาหารและเครื่องดื่ม ภายใต้สโลแกน หิวเมื่อไหร่ก็แวะมา และหิวเมื่อไหร่ก็สั่งเลย โดยมีแผนงานที่จะพัฒนาช่องทางการจำหน่ายสินค้าและบริการแบบ 020 เชื่อมโยงช่องทางออนไลน์และออฟไลน์แบบไร้รอยต่อ ผ่านบริการเซเว่น เดลิเวอรี่ ส่งตรงถึงบ้าน ผลการดำเนินงานของบริษัทในไตรมาส 1 ปี 2567 ที่ผ่านมา บริษัทมีรายได้รวม 241,307 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 9% จากไตรมาสเดียวกันของปีก่อน และกำไรสุทธิ 6,319 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 53% จากไตรมาสเดียวกันของปีก่อน แสดงให้เห็นถึงความสำเร็จในกลยุทธ์ด้านสินค้าที่สามารถตอบโจทย์ได้ตรงกับความต้องการของลูกค้าที่หลากหลาย ขณะที่บริษัทยังคงดำเนินตามกลยุทธ์ของบริษัท ภายใต้สโลแกน สะดวกครบจบที่เดียว ทั้งในเรื่องของสินค้าอาหารและเครื่องดื่ม รวมถึงการเป็นศูนย์บริการด้านสุขภาพและความงามของชุมชน ซึ่งสอดรับกับการบริโภคภายในประเทศที่ฟื้นตัว จำนวนนักท่องเที่ยวที่กลับมา และกิจกรรมทางเศรษฐกิจต่างๆ ที่เพิ่มมากขึ้น ด้วยความมุ่งมั่นที่จะเป็นกลไกที่ช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทย ตลอดทั้งเศรษฐกิจของประเทศที่เข้าไปดำเนินธุรกิจ ให้ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องพร้อมเติบโตอย่างยั่งยืน ด้วยหลักการของการเป็นเพื่อนที่รู้ใจ ใกล้ทุกชุมชน และเป็นเพื่อนบ้านที่พึ่งพาได้ ขณะเดียวกัน บริษัทยังได้รับเลือกให้เป็นสมาชิก FTSE 4 Good Index ติดต่อกันเป็นปีที่ 6 เป็นสมาชิก DJSI ในกลุ่มดัชนี DJSI Emerging Markets ต่อเนื่องเป็นปีที่ 7 กลุ่มดัชนี DJSI World ต่อเนื่องเป็นปีที่ 6 อีกทั้งได้รับการจัดอันดับด้านการกำกับดูแลกิจการจาก IOD ในระดับดีเลิศ ต่อเนื่องเป็นปีที่สี่ สะท้อนถึงศักยภาพของซีพีออลล์ที่สามารถสร้างผลตอบแทนอย่างยั่งยืน เป็นธุรกิจที่มีผลิตภัณฑ์และกระบวนการผลิตที่ดีต่อสิ่งแวดล้อมและสังคม และเป็นธุรกิจที่มีความรับผิดชอบต่อสังคม สถาบันการเงิน ผู้จัดการการจัดจำหน่ายหุ้นกู้ให้ความเห็นว่า มั่นใจว่าหุ้นกู้ซีพีออลล์จะได้รับการตอบรับจากผู้ลงทุนเป็นอย่างดี จากอันดับความน่าเชื่อถือที่ปรับเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ระดับ AA และความแข็งแกร่งในฐานะผู้นำในธุรกิจค้าปลีก รวมถึงผลประกอบการที่แกร่งขึ้น และภาระหนี้ที่ลดลง อีกทั้งยังมีแผนการเติบโตอย่างต่อเนื่อง ทั้งในและต่างประเทศ ดังนั้นการเสนอขายหุ้นกู้ของซีพีออลล์ในครั้งนี้จึงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ลงทุน จัดทำโดย นางสาว Natcha Meejit สาขาการประถมศึกษา